BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
พบกับ BDMS Health Me Please รายการที่จะทำให้เราสุขภาพดีไปด้วยกัน คุณผู้ชมเคยปวดหัวไหมคะ อาการปวดหัวเป็นอาการที่พบได้บ่อยๆเลยนะคะ ใครๆก็เป็นได้ แล้วก็มีสาเหตุปัจจัย รวมถึงความรุนแรงที่แตกต่างกันออกไป แต่อย่ามองข้ามทีเดียวนะคะ เพราะว่าอาการปวดหัวเนี่ยมันอาจจะเป็นบ่อเกิดของโรคอื่นๆได้ค่ะ วันนี้เราก็เลยชวนคุณหมอมาคุยเรื่องของอาการปวดหัวกันหน่อยค่ะ ว่าการปวดหัวแบบใดมันจะบ่งบอกถึงความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอะไรได้บ้างค่ะ
ครับก็จริงๆได้นะครับอย่างเช่นที่เรารู้ว่าถ้าเกิดเรารู้ทางกายวิภาคของร่างกายเรานะครับเช่นสมมุติว่าเราปวดที่บริเวณเบ้าตาอาจจะเป็นไมเกรนหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นโรคทางตาเช่นต้อกระจกต้อหินอะไรพวกนี้ต้อเนื้อที่มันทำให้เกิดอาการปวดขึ้นมาได้นะครับหรือไซนัสก็ยังเป็นได้แต่ถ้าไปปวดท้ายทอยหรือลงไปที่คอหรือหลังอาจจะเป็นเรื่องของกระดูกคอที่เสื่อมแล้วก็ทำให้เกิดอาการปวดลามขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งแต่ละตำแหน่งคุณหมอที่เป็นคนซักประวัติเขาก็จะทราบว่าตำแหน่งที่ปวดตรงไหนน่าจะคิดถึงโรคอะไรหรือบางคนปวดทั่วๆหัวอาจจะเป็นที่เยื่อหุ้มสมองนะครับมีเลือดออกในเยื่อหุ้มสมองมันก็กระจายไปทั่วหัวมันก็ปวดได้เช่นกันการปวดศีรษะนะครับก็สามารถแบ่งได้ง่ายๆเป็น2อย่างนะครับอย่างแรกคือเกิดจากข้างในสมองเราหรืออย่างที่2คือนอกสมองเช่นพวกไซนัสโรคทางหูหรือเวลาเราไม่สบายเป็นไข้อย่างเงี้ยครับบางทีเราก็จะมีอาการปวดศีรษะได้เช่นกัน นะครับมันก็จะมีได้หลายๆสาเหตุจริงๆปวดศีรษะที่ควรต้องรีบมาโรงพยาบาลเลยนะครับส่วนใหญ่คนไข้จะค่อนข้างทราบกันดีอยู่แล้วก็อย่างเช่นว่า1ปวดชนิดที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับอย่างที่2คือปวดขึ้นมากลางดึกหรือนานเวลาที่มันไม่ควรจะปวดนะเช่นนอนหลับอยู่แล้วปวดขึ้นมาอย่างที่3คือปวดแล้วมีอาการทางระบบประสาทอย่างอื่นร่วมด้วยเช่นอ่อนแรงปากเบี้ยวพูดไม่ชัดลิ้นแข็งตามัวนะครับหรือบ้านหมุนเดินเซ อาการใดๆก็ตามที่มันไม่ใช่แค่ปวดทั่วไปที่เราเคยเป็นเนี่ยแนะนำว่าควรจะรีบมาโรงพยาบาลเกือบทุกเคสเลยครับ
คุณหมอคะแล้วถ้าเกิดอาการปวดหัวเนี่ยมันอาจจะเป็นบ่อเกิดของโรคอื่นๆได้หลายชนิด แบบนี้เราจะมีวิธีการในการรักษาอาการปวดหัวแบบไหนบ้างล่ะคะ
ครับจริงๆการรักษาการปวดศีรษะหลักๆมีแค่2อย่างครับ1คือรักษาตัวเรื่องของอาการปวดให้คนไข้หายปวดนะครับกับอย่างที่2คือรักษาที่สาเหตุเพราะว่ารักษาสาเหตุเราจะได้ป้องกันไม่ให้มันกลับมาปวดซ้ำ นะครับซึ่งก็การรักษาแต่ละอย่างก็ขึ้นกับสาเหตุกันไปแต่เรื่องของการรักษาเรื่องปวดส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้ยาเป็นหลักครับโดยปกติปวดศีรษะส่วนใหญ่ทั่วไปนอนพักนะครับอยู่ในที่ที่มืดและเงียบพวกนี้ก็จะช่วยให้อาการเบาลงได้บางคนอาจจะมีการประคบเย็นเหมือนที่เราเห็นว่าเวลาปวดขึ้นมาแล้วมึนหัวอะไรเราก็ประคบเย็นๆให้ร่างกายมันรู้สึกเหมือนได้พักพวกนี้ก็จะช่วยบรรเทาอาการเบื้องต้นได้แต่ถ้าเกิดทำพฤติกรรมดังกล่าวแล้วก็ยังไม่หายปวดก็ควรแนะนำว่าอาจจะต้องรีบมาโรงพยาบาลหรืออาจจะลองทานยาดูอย่างนี้ก็ได้ครับ
จะเห็นแล้วนะคะว่าอาการปวดหัวอาจนำมาซึ่งการเป็นโรคร้ายได้ ดังนั้นหากคุณผู้ชมมีอาการปวดหัวบ่อยๆ อย่าปล่อยเอาไว้เด็ดขาดเลยนะคะ ต้องไปปรึกษาคุณหมอค่ะ แล้วก็หาสาเหตุของการปวดหัวจะได้รักษาได้ถูกจุดค่ะ แล้วครั้งหน้า BDMS Health Me Please จะมีเทคนิคการดูแลสุขภาพด้านไหนมาฝากกัน ห้ามพลาดนะคะ ติดตามเราได้ทั้งทางช่องทางออนไลน์ และทางทีวีที่ PPTV HD ช่อง 36 ค่ะ เพราะ BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
BDMS ชวนเสริมทัพสุขภาพสร้างภูมิคุ้มกันกับ BDMS Preventive Vaccine ราคาพิเศษสำหรับผู้ถือประกันสุขภาพตั้งแต่ 16 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายนนี้ BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ